ป๊าดแม่สุวรรณหวัดดีค่ะ
ไปเบิ่ง สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถือกหลายบันไดผู้เอามานี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอาอันนี้ให้เบิ่งเลขน้ำมนต์นี่
เขาบ่ได้ซื้อไหม ย่านมันเขียนกัน
พอยอดว่อนอยู่นำกันจำได้บ่ว่าเขาจะงวดแล้ว
เลยลืมโดน
เลขน้ำมนต์นี่
โอ้ยเข้ามาหลายงวดแล้วนี่บางงวดที่สามแล้วบ่
ว่ามัน 3หรือ4
สามสาม
สามนี่แหละอันที่แรกก็อยู
สารก่ลางว่า
ข้างบ้านเนาะเที่ยที่สองกับ
เก้า
ขันน้ำมนต์อยู่วัดนี่เที่ยที่สาม
09บ่แม่นที่พอ
สามนี่ละเทียสาม
อืมอืม
มัน งวดนั้นมันออก19บ่หรือ 09
เก้า ออก90อยู่ศาลา
09แล้วก็มา05งวดที่ผ่านมานี่05ตรงๆ
แม่นอยู่
ที่
แม่น
05ตรงๆมัน3งวดหรือ4งวดซ้อนเนี่ยเอา
วันนี้ก็มา 03นี่เด้ก็สิพอดี
นี่ก็
เออ
03ป๊า
แม่นดอกนี่แหละงวดที่สาม
ดพี่น้อง
30
มันคักก็เสากิโลพุ่นนี่นี่ มันบ่หลายโตจังเม็ดเลขอยู่ภูมินี่แหม่เลขน้ำมนต์นี่แหม่แม่สุวรรณเอามาให้นี่ล่ะ3งวดซ้อน
พวกนี้ให้
05ตรงๆงวดนี้03มันออก 30เนาะมันออกตกกลับ
เสียดาย ออกตัวกลับ
ป๊าดงวดว่าหัน05
มันสำคัญตั้งแต่แรกๆคนนี้คันผู้ใดจำได้บ่ลืมนี่
เพิ่นมักจะให้ต้องงวด
ได้ ให้ต้องงวดไหม
อันเราบัดนี้นี่ก็ภูมิเดียวกันเด้อค่ะ แม้กระทั่งเบิกค่าสร้างงวดที่ผ่านมานี่ก็เบิกค่าเสา
เบิกค่าสร้าง
โอ้ย
50,000เลขก็ออก 05อันนี้เบิกค่าสร้าง30,000เลขก็ออก30พี่น้อง
เออ เออ เป็นผู้ไว้ใจให้กับเขานะครับเนาะ
อันคลิปนี้นี่มันสิอยู่กับสร้างไส้เหตุงานน่ะที่ไป
เสียดายเนาะ
เออ
สัมภาษณ์สร้างไส้สร้างไส้บ่ทันฝันเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันฝัน แต่ว่าพอยอดว่าเลยว่าบ่ทันฝันมันมียอดเงินค่าเบิก
ค่าสร้าง
สร้างเบิก
เออ
แบบงวดแรกเนี่ยนะเทพื้นเทหินอ่อนนี่แหละ
ที่ว่าไปสัมภาษณ์สร้างไส้ตั้งแต่ตองวดสร้างไส้บ่ฝันพอใหญ่เลยว่ามันมียอดเงินเบิกอีหยังก็ตามมันมักสิออกเลขงวดก่อนก็เบิกค่าเสา50,000ก็ออก05งวดนี้ก็เบิกค่าสร้าง
อืม อืม
คัดหินอ่อน30,000ออก 03 30
30,000 อืมเอาคักดีเนาะ
ภูมิเดียวกันกับเลข
เออแต่เสียดายเนาะ
น้ำมนต์แม่สุวรรณนี่เอา
กันผู้ใด
เออ
นำผู้นี้ได้อยู่นี่
เลขแม่สุวรรณนี่ขันน้ำมนต์นี่ถ้าจำบ่ผิดมัน3งวดหรือ4งวดซ้อน
ประมาณ3งวดนี่แหละ
สามงวดนี่แหละเนาะ แต่มันออก90
90ก็มา 05ก็มา03 นี่
ศาลา ออก 05
09ออก
05
09แล้วก็มา05แล้วก็มา
งวดที่สาม
0 30 3งวดซ้อนนะพี่น้องเอาผู้เอามานี่ได้จักบาท
30 นี่
บ่ได้จักบาทเลยบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ย้านมันเขียนแล้วซื้อนำย้าน เอานั่น
FC จักสิซื้อนำบ่ซื้อนำเอามาโดนจะลืม
แม่น
ถ้าจำบ่ผิดเลขออกได้2มื้อหรือ3มื้อ
กัน เอ้า
วันที่สองไหมเฮาไปเอา
ก็งวดดิ เลขออกมื้อนี้มื้อรุ่นก็เฮ็ดดิ
เออวันที่สองไหม
อืม
เพิ่นเฮ็ดแต่วันที่2 เนาะ
เออวันที่สองไหมเฮา
คือกันแล้วก็งวดนี้ออกแล้วมื้อรุ่นมันก็เฮ็ดมื้ออื่นมันก็สิเฮ็ดอยู่ดิ
อันถามพ่อใหญ่อันนี้พอยอดว่อนได้จักบาทผู้เห็นเหตุการณ์นำกันนี่อยู่ภูมิเดียวกันไปวัดซุมื้อนี่
บ่ได้จักบาท ไปซื้อแต่เล่นผู้อื่น
ป๊าดนนทิยาแปะตายเลยพี่
<laughs> ก็บ่ได้คือกันล่ะ
เสียดายเนาะ
น้องสิไปรับจ้างเลี้ยงงัววันนี้ตื้อมาให้ค่าเลขอยู่เด้
เออ
บ่ไหวแล้ว
เลขผู้อื่นก็คักคักดีว่าแต่ว่ามันก็บ่เข้า
ป๊า ด ภูมินี่แหม่
จะได้ละแท
จ่ายค่าสร้างยามใดออกยามนั้น
้
อืม
อันมือเอาสิว่ามื้อนี้ก่อนวันที่2ถ้าผู้ใดจำบ่ผิดนะคะวันที่2เลขเอาเลขน้ำมนต์มานี่ ตอนแรกออกห้าน้อยตรงๆเลยเด้อ 03เลขอันน้ำมนต์นี่ก็คิดอยู่เด้คิดว่าออกแล้วสิออกบ่น้อยยังมาออกอีกอยู่30อ๋อ
อืม
สิเอามาอีกบ่
เอาอยู่มื้ออื่น
มันเป็นศีลดับเพิ่นสิเฮ็ดบ่
วันศีลดับเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะศีลแปดพุ่นเหรอศีลแปดค่ำ
คัน
ก็ไปเบิ่งซะก่อนคันถ้าเพิ่นเฮ็ดก็เอามาให้คือเก่า
เออ ไปเบิ่งเออไปเบิ่งก่อนมื้ออื่น
ก็สิได้คือเก่านั่นล่ะ
แม่สุวรรณว่าคันไปคัน
ไปเบิ่งกันมื้ออื่นหาเพิ่นเฮ็ด
ปกติแล้วถ้าเป็นศีลดับเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเด้เนาะ
แม่นอยู่เนาะ
เพิ่นมักเฮ็ดแต่ค้างขึ้น
ศีลดับ เฮ็ด ทางดิน
เลขบ่หลายโตเนาะเลขน้ำมนต์นี่เลข
แปดค่ำกัน แปดค่ำ
3โตหางเดียวแล้วก็จดมาเป็นเลข 3โต
แปดค่ำจังไปเบิ่งมาหาเพิ่นมาเฮ็ดมื้ออื่นมื้ออื่นมันศีลดับ
เลข2 โต3 คู่
อืม
บ่รู้ว่า FC เพิ่นจำได้บ่เพิ่นถูกบ่ มันบ่ไปไสมาไสเลยเลขออกแต่โตเก่าเป็นหยังคืออึดโตออกแท้หึ30นี่ออกจักงวดแล้ว
คันผู้เพิ่นจำได้เพิ่นได้ซื้อเพิ่นก็สิได้อยู่นั่นโชคดีอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าผู้เฮานี่ก็ว่ามันโดนลืม
ลืมนั่นแล้ว
กระเทิงไปเลขผู้อื่นก็คัก ซื้อนำเลขผู้อื่น
อัน งวดที่ผ่านมานี่05ก็มีคนคอมเมนต์อยู่เด้ว่า ลืมเห็นอยู่
อืม
อืม
เห็นคลิปอยู่แล้วก็ลืมว่าซั่น
ทั้งมันซื้อยากเนาะเลข05
เลข05 มันอั้นแล้วเขาเจ้าก็ว่าโดนลืมอันนี้บ่อั้นบ่ดังเลยดิเลขดังอยู่ 07 73กับ
มันซื้อบ่ได้ แม่น จุด
03น่ะซื้อได้อยู่แต่ว่าลืม มันคักกว่าเสากิโลพุ่นตัวนี้
นั่นแหละเลขเสากิโลก็พากันแล่นซื้อเนาะก็เลยบ่ได้
สรุปว่าคันเพิ่นเฮ็ดให้ก็จะเอามาคือเก่า
เออเบิ่งก่อนมื้ออื่นหาเพิ่นเฮ็ด
เพราะว่ามันเป็นข้างแรมข้างอันนี้เนาะเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเดือนดับเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเพิ่นจะเฮ็ดแต่ข้างขึ้น
เออมันเดือนดับ เดือนดับมื้ออื่น ถ้าเอา
มันก็เป็นต่องวดคือกันล่ะกับงวดก่อนนี่
ถ้าไปฮอดวัดนี่พาเพิ่นถามว่าได้บ่โยมสิตอบเพิ่นว่าจั่งใด
ก็ว่าบ่ได้แล้วว่าลืมมันโดนเลยเนาะ
โอ้ย
มันก็เป็นซั่นอีหลีเนาะ
ไปวันที่สองเนาะวันที่สองเนาะ
อืม
เห็นแต่จดบับๆไปให้ FC เจ้าได้บ่โยมสิตอบเพิ่นว่าจั่งใดป๊าด
อืม
เสียดายเนาะแม่ก็เบิกค่าสร้างยามใดออกยามนั้นนะคะ
อืม
เลขบ่หลายโตจ้าแม่ ก็เข้าหลายคลิปอยู่เด้ของเก้เดือนกับเขาทั้ง ไอ้เลข2โตเขาทั้งเลขอัน คลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายเขาหลายอาจารย์อยู่ค่ะส่วนมากจะเข้า30เด้อค่ะหลายผู้พันพืชกับ30ตรงๆนะคะเขาก็ค่อยติดตามนำกันสรุปว่าแม่สุวรรณเพิ่นว่าเพิ่นไปวัดมื้ออื่นนี่เป็นวันศีล
ของ ยายเดือนก็ถือคักอยู่
ศีลดับล่ะ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดให้บ่มันเป็นเดือนดับนะคะถ้าเพิ่นเฮ็ดให้เดี๋ยวเพิ่นสิจดเลขมาให้ FC คันเอามาไว้เร็วก็ลืมเนาะ เป็นตาเอามาให้ง่ายอยู่บ่ล่ะ
ก็ วัน แปดค่ำยังไปเอาเนาะ จังบ่อยู่โดนจังบ่โดน
แต่ว่าคันว่าเพิ่นเฮ็ด
คันเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เอามาเลยล่ะ
ก็ให้คือเก่าเพราะว่า
ไม่เอามา
ก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้ว่าจักเที่ยนะว่าเด่นดับเพิ่น วันศีลใหญ่เพิ่นเฮ็ดโลดจังซี่แหม
บ่
ศีลใหญ่ศีลน้อยแหม
อ๋อคันเพิ่นเฮ็ดก็เอามาซั่นน่ะ
ไปเบิ่งก่อนมื้ออื่น
มื้ออื่นถามเพิ่นเบิ่งคันเพิ่นเฮ็ดให้จังเอามา ปกติเพิ่นเฮ็ด 3-4 โมงบ่พ่อใหญ่
เพิ่นก็หาลางเที่ยก็เฮ็ด ยามมื้อเช้า หาลางเที่ยก็เฮ็ดหลังจากสันนิษฐานแล้ว
แต่ว่าภายในวันศีลแม่นบ่เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดกลางเว้นเลยแม่นบ่
ภายในวันศีล สุดสวนหาน่ะเพิ่นก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่ เช้าแต่ดึกๆพุ่นเด้สันนิษฐานแล้วไปเบิ่งแม่อยู่
โอ้เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ให้แม่ออกพ่อออกไปจดเอา
บ้านน้ำมนต์ เพิ่นไปบอกเลยเด้เพิ่นบอกไปเบิ่งเลยเด้
บอกไปเบิ่งแล้วก็จดมาโอ้เลขมันจะมีแค่3ตัว สรุปว่ามื้ออื่นคันเพิ่นเฮ็ดให้ก็ได้มานะคะถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดให้ก็ต้องรอศีลถัดไปนะคะ
มื้ออื่นจั่งไปเบิ่งก่อน หาได้ก็เอามา
แม่สุวรรณว่ายืนยันหาได้ก็เสียมาให้คือเก่าแล้วก็จดไว้อย่าลืมเด้อพี่น้องเอามาแล้วก็บ่ฝันเลยติ
เอามา
บ่ฝันเสี่ยงอยู่ดิเอาไปเสี่ยงนี่ซุมโตแดง
ก็หนูก็บอกอยู่ว่าเสี่ยงเบิ่งเด้อคันฝันแล้วสิมาตามเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ฝันก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์
เออไปเสี่ยงเบิ่งอยู่ บ่ฝัน
งวดก่อนเนี่ย05ก็เอามานอนนำก็บ่ฝัน
บ่ฝัน
เลิกกัน
สิเอาไปให้ผู้ใดเสี่ยงเนาะคันงวดสิมานี่เอาผู้เสี่ยงเลขแม่นๆเนาะ
บ่ต้องไปเสี่ยงดอกได้มาซื้อเลย
ซื้อเลยแม่นบ่
ซื้อรถเออ
ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเอามาซื้อเลยบ่มีการเสี่ยง
ได้มาซื้อเลย อันนี้ก็โดนแล้ว
เข้า3งวดซ้อนล่ะเลขน้ำมนต์
ซื้อ เลขภูมิเจ้าของไว้ก่อน ไปซื้อผู้อื่นบัดนี้
จะได้เนาะ
เลขน้ำมนต์เข้า3งวดซ้อน
เออ
นะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะไปตามมาให้นะคะถ้าพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดก็จะได้มาถ้าบ่เฮ็ดก็ต้องรอศีลถัดไปนะคะขอบคุณแม่สุวรรณหลายๆที่เป็นสะพานบุญให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วัยรุ่นอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
จ้าบ่ลืมดอกบ่ลืม
เดี๋ยวไปเสี่ยงนำมัน
ไปซื้อไว้เลย